สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พัฒนาชุมชนอำเภอพนมทวน จะพาท่านเข้ามานะคะ ในแปลง สามสิบ ตารางวานะคะ แล้วก็โครงการนี้มีผลผู้คนรักกันนะคะ น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพนะคะ ในการที่จะส่งเสริมให้ประชาชนนำองค์กรเครือข่ายนะคะ ปลูกผักสร้างความมั่นคงทางอาหาร ขอแนะนำนะคะ ประธานคณะทำงานขับเคลื่อนตำบลทุ่งสมอ ท่านได้ทำกิจกรรมผู้นำทำก่อน เดี๋ยวให้พี่เล็กกัญญาเป็นประธานคณะทำงานขับเคลื่อนระดับอำเภอด้วย พาเที่ยวชมแปลงผักนะคะ ตามทางนี้มีผลผู้คนรักกันเช่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ผักของเราก็จะมีผักที่จำเป็นต่อครัวเรือนก็จะมีข่าตะไคร้ใบกะเพราใบโหระพาใบแมงลักสะระแหน่ใบผักชีฝรั่งนะคะ ซึ่งผักเหล่านี้มันเหมือนเป็นสมุนไพรไปในตัวนะคะ
ดูแล้วน่ะน่าจะประมาณ สามสิบ ชนิด
มากกว่าสามสิบ
นะคะ
ชนิด
ใช่ใช่สามสิบ
และหมุนเวียนจะหมุนเวียนปลูกทางอำเภอนะกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็แนะนำให้เราทำถังขยะเปียก
ชนิด มีเยอะเลยอ่ะ
แล้วก็มีเศษผักเราก็เอามาใส่หมักไว้ แล้วสังเกตว่าผักที่อยู่บริเวณใกล้ๆถังจะงามมาก
จะงามเพราะว่ามันเป็นมันย่อยสลายเป็นอินทรีย์วัตถุเนาะ
จะงามโดยที่เราไม่ต้องใส่ปุ๋ย ค่ะค่ะ บ้านใกล้เรือนเคียงก็ขุดไปใช้ได้เลยส่วนมากแล้วผักต่างๆจะไม่ได้เสียเงินซื้อพันธุ์มาเลยค่ะ
เป็นเนาะ
เราจะใช้แลกเปลี่ยนกัน
เอาผักสวนครัวที่อยู่ในแปลงเนี่ยเอาไปประกอบอาหารกินแล้วก็แบ่งปันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือเส้นทางมีผลผู้คนรักกัน มันคือความสุขที่เราได้กินผักที่เราปลูกเองปลอดภัยแล้วก็แบ่งปัน
ไม่ คือ
ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชี วิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล
ที่มีการแลกเปลี่ยนแบ่งปันต่อยอดไปที่ครอบครัวข้างๆบ้านให้พี่เล็กพาไปดูแปลงที่เรานะคะ ต่อยอดข้างบ้าน
อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร